มีตำนานเล่าขานมาเนิ่นนาน ว่าเมื่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราช กอบกู้เอกราชกลับคืนให้แผ่นดินสยาม พระองค์ได้กระทำการอันสะเทือนขวัญแก่ขุนศึกเขมร ใช้เลือดพระยาละแวกมาล้างพระบาทของพระองค์ แต่คำถามคือ เรื่องนี้จริงหรือเพียงตำนาน ที่เล่าขานต่อกันมาเพื่อย้ำพระเกียรติ หลักฐานทางประวัติศาสตร์กล่าวไว้อย่างไร แล้วเหตุใดภาพเหตุการณ์นี้จึงยังติดตรึงอยู่ในใจผู้คน จนกลายเป็นหนึ่งในเรื่องเล่าที่เข้มข้นที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ไทยกัมพูชา วันนี้แรงใจล้านวิวจะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์ สืบตำนานที่แฝงทั้งเลือด ความแค้นและเกียรติยศ เพื่อค้นหาความจริง ในคำเล่าขานที่ว่า สมเด็จพระนเรศวรเอาเลือดพระยาละแวกมาล้างพระบาทจริงหรือไม่ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราไปติดตามรับฟังพร้อมกันเลยครับ พอเอ่ยถึงนามพระยาละแวก ต้นตระกูลเขมร คนไทยรู้จักกันดีว่า มีความกลับกลอกทรยศเพียงใด เลือดของพระยาละแวกที่ถูกเอามาชำระพระบาทสมเด็จพระมหาวีรกษัตริย์ไทย ยังมีตัวอย่างให้เห็นอยู่จนกระทั่งในปัจจุบันนี้ ประวัติความชั่วร้ายของต้นตระกูลเขมร ควรจะบันทึกไว้ให้ลูกไทยหลานไทยศึกษาจดจำกันต่อไปอีก เป็นการต่ออายุความทรงจำที่เคียดแค้นและขมขื่นอย่างที่จะสิ้นสุดลงไปได้ยาก ประวัติศาสตร์กล่าวไว้ว่า เมื่อจุลศักราช 919 พระยาละแวกพระเจ้าแผ่นดินเขมร ยกกองทัพเข้ามาทางเมืองนครนายก ซึ่งในเวลานั้น อาณาเขตและพลเมืองของไทยกำลังอยู่ในสภาพยับเยินระส่ำระสาย เนื่องด้วยกองทัพเมืองหงสาวดีมาตีกรุงศรีอยุธยาได้ตั้งแต่ในจุลศักราช 918 ยังมิทันจะจัดการรักษาบ้านเมืองให้เป็นที่เรียบร้อย และไม่มีผู้ใดจะต้านทานกองทัพเขมร ซึ่งสามารถบังอาจยกล่วงเข้ามาประชิดถึงชานพระนคร สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงโปรดเกล้า ให้จัดการป้องกันพระนครไว้เป็นสามารถ กองทัพเขมรผู้ถนัดลอบกัด พยายามยกเข้าปล้นเป็นหลายครั้งก็ไม่เป็นผลสำเร็จ จึงเลิกทัพกลับไป พร้อมกับการกวาดต้อนครอบครัวไทยในระหว่างทางกลับไปเขมรเป็นอันมาก ต่อมาในจุลศักราช 1920 การป้องกันพระนครก็เป็นที่เรียบร้อยขึ้น สมเด็จพระมหาธรรมราชาจึงโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระนเรศวรพระราชโอรสพระองค์ใหญ่ มีพระชนเพียง16พรรษา ให้เสด็จไปครองเมืองพิษณุโลก แต่สำหรับพระเอกาทศรสพระองค์น้อยนั้นโปรดเกล้าให้อยู่รับราชการในพระนครศรีอยุธยา และรุ่งขึ้นอีกปีหนึ่ง ปรากฏว่าพระยาละแวกได้ยกกองทัพเรือเข้ามาทางปากน้ำเจ้าพระยาอีก ล่วงล้ำเข้ามาจนถึงเมืองธนบุรี เที่ยวกวาดต้อนราษฎรไทยไปเป็นเชลยพร้อมกับทรัพย์สินเป็นอันมาก ทัพไทยออกไปต่อสู้รบแต่ก็กลับพ่ายแพ้เพราะกำลังไพร่พลยังอิดโรยอยู่ กองทัพเขมรยกเข้ามาติดพระนครเหมือนครั้งก่อน และยกเข้าปล้นหลายครั้ง ฝ่ายไทยก็ตอบโต้อย่างหนัก พระยาละแวกเห็นการคิดไว้ไม่เป็นผลก็เลิกทัพกลับไป ครั้นขึ้นปีใหม่ พระยาละแวกยกกองทัพมาก่อกวนทางเมืองเพชรบุรี แต่เจ้าเมืองกรมการจัดการต่อสู้ป้องกันอย่างห้าวหาญ ทัพเขมรไม่สามารถหักเอาเมืองได้ ต้องเลิกทัพกลับไปอีก ต่อมาไม่ช้าก็ยกมาตีใหม่ คราวนี้ตีเอาเมืองเพชรบุรีได้ และกวาดต้อนผู้คนพลเมืองทำความทารุณร้ายกาจไว้เป็นอย่างมาก ความบ้าบิ่นและชอบซ้ำเติมของพระยาละแวก ได้ชะงักงันไปได้ระยะหนึ่ง ก็เมื่อยกกองทัพเข้ามาทางหัวเมืองฝ่ายตะวันออก เวลานั้นสมเด็จพระนเรศวรเสด็จลงมาจากเมืองพิษณุโลกประทับอยู่ณกรุงศรีอยุธยา ครั้นทราบข่าวศึกเขมรยกเข้ามาก็กราบทูลสมเด็จพระราชบิดา รับอาสาคุมพลออกไปสู้ คราวนี้ปรากฏว่ากองทัพเขมรตายเป็นเบื่อ ที่เหลือแตกกลับไปสิ้น ความขยาดของเขมรจึงทำให้เหตุการณ์วุ่นวายระงับไปได้ชั่วคราว เมื่อกรุงศรีอยุธยาประกาศอิสรภาพมิเป็นข้าขอบคันธสีมาของพม่า โดยสมเด็จพระนเรศวรแล้ว และระหว่างที่พระองค์เสด็จออกไปเมืองหงสาวดีนั้น ทางกรุงศรีอยุธยาก็เกิดเกลือเป็นหนอนขึ้น พระยาพิชัยกับพระยาสวรรคโลกทราบว่า สมเด็จพระนเรศวรเป็นปฏิปักษ์กับพระเจ้าหงสาวดี ก็คิดกบฏคุมกองทัพยกไปตีเมืองพิษณุโลก แต่หาสำเร็จไม่ พระนเรศวรเสด็จกลับพระนครทรงทราบความจึงรีบเสด็จไปปราบปรามพวกกบฏเมืองสวรรคโลกโดยราบคาบ และจับตัวพระยาพิชัยและพระยาสวรรคโลกประหารชีวิตเสียทั้งสองคน พอรู้ว่าไทยกลับเข้มแข็งขึ้นอีก พระยาละแวกมนุษย์ลิ้นหลายแฉก ก็มีพระราชสารเข้ามาถวายสมเด็จพระมหาธรรมราชา ยอมอ่อนน้อมขอเป็นพระราชไมตรีกับกรุงศรีอยุธยา ฝ่ายไทยไม่สู้จะถือสาหาความก็ยอมรับเป็นพระราชไมตรี พร้อมกับมีพระราชสารตอบออกไปตามธรรมเนียม โดยไม่คิดว่าพระยาละแวกจะแว้งกัดเอาอีก จุลศักราช 930 พระเจ้าหงสาวดีมีพระราชสารบังคับให้พระเจ้าเชียงใหม่ยกกองทัพลงมาตีกรุงศรีอยุธยา ในครั้งนี้ให้ข้าหลวงกรุงหงสาวดีไปกำกับกองทัพเชียงใหม่ด้วย ศึกครั้งนี้พระยาละแวกทราบดีว่าไทยมีกำลังเข้มแข็งกว่า จึงถือโอกาสแต่งให้พระศรีสุพรรณมาธิราชผู้เป็นอนุชา คุมกองทัพเขมรมาช่วย คล้ายจะสำแดงความเป็นมิตรที่แท้จริง แต่ว่าความกำแหงยโสมีอยู่ในตัวของผู้สืบเชื้อสายของพระยาละแวก การจึงได้ปรากฏให้เห็นเมื่อตอนที่สมเด็จพระนเรศวร ยกทัพไปตีกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ พระศรีสุพรรณมาธิราชคุมกองทัพเขมรเข้ากระบวนไปช่วยราชการสงครามด้วย ครั้นตีทัพเชียงใหม่แตกพ่ายไปแล้ว สมเด็จพระนเรศวรในฐานะจอมพล จึงเสด็จประทับเรือพระที่นั่ง ล่องลงมาผ่านกับเรือพระศรีสุพรรณมาธิราช ทอดพระเนตรเห็นพระศรีสุพรรณมาธิราชแสดงลวดลายความไม่จงรักภักดี โดยไม่ถวายบังคมพระองค์ตามธรรมเนียม กลับนั่งดูเสด็จอย่างเฉยเมย สมเด็จพระนเรศวรทรงพิโรธมาก จึงทรงหาวิธีตัดไม้ข่มนามเสียแต่ต้นมือ โดยดำรัสให้ตัดศีรษะลาวเชลยผู้หนึ่ง ไปเสียบประจานไว้ที่ข้างเรือของเจ้าเขมร เจ้าเขมรก็โกรธ เมื่อกลับไปถึงกัมพูชาแล้ว จึงแจ้งความตามที่สมเด็จพระนเรศวรดูหมิ่นแก่พระยาละแวก พระยาละแวกเป็นคนหูเบา และมีความคดในข้องอในกระดูกเป็นสันดานอยู่แล้ว ก็ประกาศตัดไมตรีกับไทยอีกครั้งหนึ่ง ในเดือน 12 จุลศักราช 930 พระเจ้ากรุงหงสาวดีจัดกองทัพเพิ่มเติมลงมาอีกเป็นอันมาก และเสด็จเป็นจอมพลมาตีเมืองไทยเองบรรจบกับกองทัพมหาอุปราชา และกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ลงมาตั้งประชิดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระนเรศวรและสมเด็จพระเอกาทศรส คุมกองทัพออกรบพุ่งติดพันกันอยู่ถึง6 เดือน กองทัพพม่าไม่สามารถจะหักเอาพระนครได้ เพราะเข้าช่วงเทศกาลฤดูฝน จึงต้องยกทัพกลับหงสาวดี ขณะกองทัพพม่าและเชียงใหม่มาติดพระนครศรีอยุธยานั้น ความทราบไปถึงพระยาละแวก ก็แต่งให้กองทัพลอบเข้ามาตีหัวเมืองฝ่ายตะวันออก เหมือนที่เคยกระทำ ฝ่ายไทยได้ยกขึ้นไปปราบปราม สามารถฆ่าเขมร และจับเป็นเชลยได้เป็นจำนวนมาก และถึงจุลศักราช 932 พระเจ้าหงสาวดียกทัพมาอีก แต่ก็พ่ายอีกครั้ง เขมรก็ลอบเข้ามารบอีก แต่ก็ต้องถูกขยี้แหลกลานกลับไป เมื่อสมเด็จพระมหาธรรมราชาเสด็จสวรรคตลง เมื่อมีพระชนมพรรษาได้ 76 ปี ในจุลศักราช 940 สมเด็จพระนเรศวรได้เสด็จเถลิงถวัลย์ราชแทนสมเด็จพระราชบิดา อันเป็นปีที่พระองค์มีพระชนได้ 35 พรรษา ได้ทรงตั้งสมเด็จพระเอกาทศรส พระอนุชาเป็นมหาอุปราชวังหน้า และพระราชทานเกียรติยศเสมอเท่าพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่ง กล่าวได้ว่าตำแหน่งนี้สูงกว่าพระมหาอุปราชที่เคยมีมาแล้วแต่กาลก่อน ทั้งนี้ก็เพราะเหตุผลว่า สมเด็จพระเอกาทศรสเป็นพระราชอนุชาร่วมพระครรภ์ ร่วมพระราชหฤทัย เคยฝ่าคมหอกคมดาบด้วยพระองค์มาในราชการสงครามมาทุกครั้งทุกคราว ครั้นเมื่อจัดการถวายพระเพลิงพระศพของสมเด็จพระราชบิดาเสร็จแล้ว สมเด็จพระนเรศวรก็ทรงแค้นเคืองพระยาละแวก พระเจ้าแผ่นดินเขมรเป็นหนักหนาว่าไม่อยู่ในสัจธรรม ถ้ากรุงศรีอยุธยามีอำนาจเวลาใด ก็ยอมอ่อนน้อมเป็นทางพระราชไมตรีด้วย พอมีศัตรูกล้าแข็งมาติดพระนครขึ้น เห็นว่าไทยจะเพลี่ยงพล้ำ พระยาละแวก มนุษย์ผู้ฉวยโอกาสนี้ก็จะซ้ำเติมรบพุ่งแทบทุกครั้ง จึงมีพระราชดำรัสให้เตรียมกองทัพจะเสด็จยกไปตีเมืองเขมรให้รู้เข็ดรู้จำต่อไป แต่ด้วยเหตุการณ์ศึกทางพม่ามีข่าวเข้ามา พระองค์จึงต้องทรงระงับไว้พลางก่อน จวบจนกระทั่งในฤดูแล้งของจุลศักราช 945 สมเด็จพระนเรศวรพร้อมด้วยสมเด็จพระเอกาทศรส เสด็จยกพระยุหโยธาออกไปตีเมืองเขมรอีกครั้งหนึ่ง เพื่อมิให้เกิดเสี้ยนหนามต่อไป ครั้งนี้เขมรแพ้อย่างราบคาบ จับตัวพระยาละแวกกับพระศรีสุพรรณมาธิราช และครอบครัวเขมรมาได้เป็นอันมาก พระยาละแวกและพระอนุชาร้องขอวิงวอนให้ไว้ชีวิตตัว ที่ได้กระทำความชั่วช้าแก่คนไทยมาแต่หนหลัง แต่สมเด็จพระนเรศวรทรงทราบได้ดีว่า เขมรย่อมไม่ซื่อสัตย์แก่ใครเลย จึงมีพระบรมราชโองการ สั่งให้ตั้งพระราชพิธีปฐมกรรม ตัดศีรษะพระยาละแวก เอาโลหิตสดๆมาชำระพระบาทเสียให้หายแค้น แล้วโปรดให้นายทัพนายกอง คุมพระศรีสุพรรณมาธิราชกับครอบครัวเขมรเข้ามาก่อน พระองค์ประทับอยู่ในกัมพูชา7 วัน ก็เสด็จกลับกรุงศรีอยุธยา และโปรดเกล้าให้ครอบครัวเขมรเหล่านั้นเป็นอิสระ ด้วยว่าไม่มีสันดานอย่างพระยาละแวกดังกล่าวแล้ว หนึ่งในเรื่องที่ถูกกล่าวถึงมากที่สุดของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช คือการเสด็จกรีธาทัพตีเมืองละแวก และประกอบพระราชพิธีปฐมกรรม หลังมีชัยเหนือพระยาละแวกผู้ครองกรุงกัมพูชา โดยมีคำบอกเล่าต่อกันว่า พระองค์ทรงสั่งให้นำโลหิตของศัตรูมาล้างพระบาท ซึ่งกลายเป็นภาพจำที่ถูกถ่ายทอด ทั้งในตำราเรียน จิตรกรรมฝาผนัง และเรื่องเล่าประวัติศาสตร์มายาวนาน ตำนานนี้มีที่มาจากพระราชพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่ระบุว่า เมื่อสมเด็จพระนเรศวรทรงมีชัยเหนือเมืองละแวก ในปีพ.ศ. 2136 ถึง 2137 ทรงประกอบพิธีปฐมกรรม โดยมีคำกล่าวว่า เอาโลหิตท่านล้างบาทาเสียให้จงได้ มีการตัดศีรษะพระยาละแวก แล้วนำเลือดไปชำระพระบาทท่ามกลางเสียงฆ้องชัยและดนตรีพิธีกรรมตามแบบพราหมณ์ อย่างไรก็ตาม นักวิชาการจำนวนมากตั้งข้อสังเกตว่า พระราชพงศาวดารที่บันทึกเรื่องนี้มักเขียนขึ้นภายหลังเหตุการณ์หลายร้อยปี ใช้สำนวนเชิงวรรณศิลป์ และบางฉบับไม่ได้กล่าวถึงเหตุการณ์นี้เลย เช่นพงศาวดารฉบับหลวงประเสริฐอักษรนิตที่ระบุเพียงว่าเสด็จไปตีเมืองละแวก และได้ตัวพระยาศรีสุพรรณมาธิราช โดยไม่กล่าวถึงพิธีใดๆกับพระยาละแวก หรือนักพระสัตถา ด้านข้อมูลจากบันทึกชาวตะวันตก เช่น บาทหลวงซานอันโตนิโอ ชาวโปรตุเกส และนักเดินทางชาวฝรั่งเศส ยังให้ข้อมูลที่แตกต่างออกไปโดยระบุว่า นักพระสัตถาและราชบุตรมิได้ถูกประหาร แต่หลบหนีไปยังเมืองเชียงแตงในลาว และสิ้นพระชนม์ที่นั่น แทนที่จะเสียชีวิตด้วยพระราชพิธีอย่างที่พงศาวดารไทยบางฉบับระบุไว้ ที่สำคัญคือพระราชพิธีปฐมกรรมไม่ได้มีความหมายว่าการล้างพระบาทด้วยโลหิตศัตรูโดยตรง หากแต่เป็นหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญ 17 ประการที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ใช้สำหรับประกาศพระราชอำนาจ และการขึ้นครองราชย์ในลักษณะจักรพรรดิราช ซึ่งเกี่ยวข้องกับช้างสำคัญและพิธีสรงน้ำศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่พิธีกรรมประหารชีวิต หลักฐานในกฎมนเทียนบานก็กล่าวถึงพิธีทูลน้ำล้างพระบาท ซึ่งใช้ช้างศึก เช่น เจ้าพระยาปราบหงสา หรือเจ้าพระยาชัยยานุภาพ เป็นองค์ประกอบของพิธี และอาจเป็นไปได้ว่าผู้เขียนพงศาวดารในยุคหลัง สับสนระหว่างพิธีดังกล่าวกับพิธีปฐมกรรม แม้บางพระราชพงศาวดารบางฉบับจะกล่าวถึงการล้างพระบาทด้วยโลหิต แต่หลักฐานร่วมสมัยจากต่างชาติ และการตีความบริบทของพิธีราชสำนัก กลับไม่สนับสนุนแนวคิดนี้ และยังไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่ชัดเจนยืนยันว่า เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง ด้วยเหตุนี้ นักวิชาการส่วนใหญ่จึงเห็นตรงกันว่า การกล่าวถึงพิธีล้างพระบาทด้วยโลหิตศัตรู อาจเป็นเพียงการแต่งเติมในภายหลัง เพื่อเชิดชูพระเกียรติของสมเด็จพระนเรศวรในฐานะวีรกษัตริย์ แต่ไม่ได้สะท้อนข้อเท็จจริงเชิงประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง การใช้ความรุนแรงเชิงสัญลักษณ์เช่นนี้ นอกจากจะสวนทางกับพระจริยวัตรของกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ยังไม่สอดคล้องกับแนวคิดของพิธีกรรมพราหมณ์โบราณ ที่เน้นการชำระล้างบาป และการเฉลิมฉลองชัยชนะ ไม่ใช่การล้างพระบาทด้วยโลหิต ซึ่งถือเป็นมลทิน แม้เราจะไม่สามารถปฏิเสธความเชื่อทางประวัติศาสตร์ในอดีตได้ทั้งหมด แต่การตั้งคำถามอย่างมีหลักฐาน ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการเข้าใจประวัติศาสตร์อย่างรอบด้าน และแยกแยะได้ระหว่างตำนานกับความจริง สุดท้ายแล้ว เรื่องราวที่ว่า สมเด็จพระนเรศวรเอาเลือดพระยาละแวกมาล้างพระบาท จะเป็นจริงหรือไม่ อาจจะไม่มีใครสามารถตอบได้อย่างแน่ชัด แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นั่นก็คือ เรื่องเล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงพลังของตำนานที่หล่อหลอมผู้คนสร้างความศรัทธา และเป็นเครื่องเตือนใจถึงความยิ่งใหญ่และความโหดร้ายของสงคราม บางครั้งความจริงในประวัติศาสตร์อาจไม่สำคัญเท่า เรื่องเล่าที่ทำให้เราจดจำ เพราะเรื่องเล่าเหล่านี้คือแรงใจให้คนรุ่นหลัง ได้เรียนรู้และไม่ลืมรากเหง้าของตัวเอง แล้วคุณล่ะ คิดว่าเรื่องราวนี้เป็นความจริงหรือเพียงตำนานกันแน่ ฝากกดติดตามแรงใจล้านวิว เพื่อร่วมเดินทางย้อนรอยตำนานไทยกัมพูชาไปด้วยกัน เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน